สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูเวฟร้อยยี่สิบห้ากับโซนิกนะครับ เวฟร้อยยี่สิบห้าแต่งไปสี่ห้าหมื่นครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ ไปครับ ครับผม วันนี้ผมก็พามันดูเวฟร้อยยี่สิบห้าไอบังลมนะครับ ไปชมครับรายละเอียดมาแล้วครับ ช่างคนเดิมครับ ช่างเจคลองเต็งนะครับ เนี่ยฮะหัวใจนักซิ่งครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ครับผม มาดูครับจากชุดบนนะครับ น้องเจอธิบายหน่อยครับ
อ่าเป็นปั๊ม ซี อาร์ จี ครับ
ปั๊ม ซี อาร์ จี ครับ
ตัวนี้ หนึ่งพัน บาทครับ
หนึ่งพัน บาทนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ไปชุดล่างเลยครับ ไปดูครับ
ชุดล่างใช้เป็นปั๊มปักปักข้างแท้ครับ
ปากก้างแท้นะครับ
ตัวนี้ ห้าพัน บาทครับ
ห้าพัน บาทนะครับ
ใช้เป็นสายสวิตช์ปลดวาล์วครับ
สายสวิตช์เปิดครับผม
ตัวนี้ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ
หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ จานของอะไรครับ
จานใช้ของ ที เค ครับ
จานทีเคเนี่ย
สามพันห้าร้อย บาท รวม spacer ครับ
เนี่ยครับ มาดูครับ สายจอดนะครับ ดูจากจานนิดแล้ว เนี่ยครับ แล้วขอบอะครับ
ชุดล้อใช้เป็นของอาร์กอนครับ
ชุดล้อ ชุดล้ออาร์กอนนะครับ
คู่หนึ่งประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ
พันแปดร้อย นะครับ เดี๋ยวไปดูชุดล่างครับ เนี่ยครับ ท่อไทเทนะครับ
ออโต้เตเตตัวนี้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ
หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ
ส่วนปลายปลายท่อใช้เป็นของเคแมนครับ ท่อปลาหมก
เนี่ยครับ มาดูชุดหลังครับ
ชุดหลังตัวนี้ใช้เป็น
สวิงงามของอะไรครับ
สวิงอาร์มของเวฟร้อยยี่สิบห้าปลาวานครับ
เนี่ยครับ
พร้อมหุ้มโซ่ครับ สวิงอาร์มพร้อมหุ้มโซ่อยู่ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ
หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แล้วโชคหลังนะครับ
โชคหลังใช้เป็น วาย เอส เอส จี Series ครับ
โอ้ยชื่อยาวเลย
หนึ่ง สามพันหกร้อย บาทครับ
รวมไปแล้วก็หลายบาทนะครับ สามสี่หมื่นได้ผมว่า เดี๋ยวไปดูอีกข้างหนึ่งครับ ไปครับ เนี่ยครับไล่น็อตเรียบร้อยครับเป็นน็อตของอะไรครับ
ใช้เป็นน็อตน็อตเลสครับหัวเฟือง
เนี่ยครับ
พักเท้าหลังใช้เป็นของ พักเท้าหลังอายาเต้ครับคู่หนึ่งประมาณแปดร้อยบาทครับ
อายาเต้ โอ้ยหลายบาทนะ คันหนึ่งก็ หลายบาทมากเลยครับ
คันเกียร์ใช้เป็นคันเกียร์หนุ่ยครับ
ของหนุ่ยนะครับ
ตัวนี้ประมาณห้าร้อยบาทครับ
เนี่ยครับแต่ละชิ้นไม่ธรรมดาเลยครับ
ขาตั้งข้างของ เอส อาร์ ครับ
ของ เอส อาร์
ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ
เนี่ยครับ
เจ็ดร้อยบาทน่าจะได้ครับ
เนี่ยครับ สายคลีบนะครับแต่งแบบเรียบๆสวยๆเลยครับ
แต่ตอนนี้ยังเป็นชุดสีธรรมดาอยู่นะครับ มีโปรเจกต์จะใส่ชุดสีแท้ครับ
อ๋อ สีต่อไปเป็นสีอะไรครับ
น่าจะเป็นสีเขียวครับ
เดี๋ยวเราไป รอชมเลยนะครับสีเขียว เนี่ยครับ มาเก็บอะไรแต่งที่ เค เค อะไรซิ่งนะครับ เนี่ยครับ
อะไรจบ ครบจบในที่เดียวครับ เค เค อะไรแต่ง
เค เค อะไรแต่งนะครับ
สนใจทักทางเพจได้เลยครับ
ครับผม วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปดูรอบๆนะครับไปครับ โซนิกเครื่อง ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เจ้าของนะครับดูครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กชายปาล์มครับ
เด็กชายปาล์มนะครับอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบสองปีครับ
อายุสิบสองมีโซนิกแล้วนะครับแต่งเต็มซะด้วย เนี่ยครับ บิดลอยแน่เลยครับลอยไหมน้อง
ลอยครับ
<laughs> แต่งอะไรไปบ้างน้องหันอธิบายพี่หน่อย <laughs> เนี่ยครับ น้องก็บอกไม่ถูกนะครับก็มีเนี่ยครับ ชุดล้อนะครับ โช้คหน้า เนี่ยครับ เครื่อง ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เนี่ยครับผม แต่งแบบหล่อๆนะครับ แต่มันเด็ดที่เนี่ยครับ อายุน้อยมีรถแต่งกันนะครับ ไม่ธรรมดาครับ ไหนสตาร์ทให้ดูหน่อยเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย เนี่ยครับ ครับผม ไม่ธรรมดาครับ <laughs> อย่างเท่ครับไปครับ วันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับน้องเขาไม่กล้าคุยเท่าไหร่ครับเขินๆอยู่ ไปครับสวัสดีครับ